ที่มันมีปัญหาอยู่เรื่องเดียวคือ112จบได้ไหม จะได้ทำนโยบายอื่นคำว่าจบได้ไหมคือทำยังไงให้มันไม่เหมือนเดิม1ใส่ลงไปใน MOU ร่วมได้ไหมว่าถ้าเพื่อไทยเป็นแกนนำเนี่ยจะไม่มีการแก้
ไม่แก้
พอคุณใส่ไปใน MOU ไม่มีการแก้ถามว่าก้าวไกลอยู่โอเคไหม มันต้องถอยแล้วนะเพราะว่าที่ผ่านมา2ครั้งเราติดกับเรื่องนี้ เรารับกันได้ไหมถ้าเกิดก้าวไกลยอมรับได้เขาก็เป็นรัฐบาลร่วมแต่ถ้าก้าวไกลยอมรับประโยคนี้ไม่ได้ก้าวไกลก็ออกเองโดยอัตโนมัติ
คือในไอเดียคุณอรรถวิทย์การตั้งรัฐบาลควรจะมีทั้งเพื่อไทยและก้าวไกล
ควรเพราะมันจบ
นี่ขนาดว่าก้าวไกลเขาบอกว่ามีกรไม่มีกูนะเขาปฏิเสธชาติพัฒนากล้าขนาดนี้นะ
จนถึงวันนี้คุณกรณ์ลาออกจากหัวหน้าพรรคไปเนี่ยคุณกรณ์แกเสียใจนะเพราะว่าแกพูดจุดยืนหลายครั้งก็สนับสนุนคนรุ่นใหม่หลายครั้งมากนะครับแกก็บอกแกไม่เข้าใจว่าทำไมมาลงมาซวยที่แกแกก็ลาออกจากการเป็นหัวหน้าพรรคไปแต่ว่าแน่นอนจุดยืนทางการเมืองความรู้สึกของพวกผมยังมีอยู่ว่าเฮ้ยกอดกันไว้สิจะเอาพรรคไหนมาร่วมเข้าไปอีกใส่เข้าไปเพิ่มเข้าไปได้นี่แล้วสว checklist นะครับเราเคยเป็นทั้งวิปฝ่ายค้านวิปฝ่ายรัฐบาลเรารู้ว่าสวคนนี้เช็คดิว่าท่านนี้มาจากไหนใครเป็นคนเอาท่านมาแล้วก็ติ๊กเดี๋ยวเราจะรู้เลยว่าพอไม่พอต้องทำการบ้านแบบนี้นะมันถึงสูงเป้าหมายได้ และต้องบอกว่าถ้าเกิดเขารับปากแล้วว่าอยู่ใน MOU ไม่มีเรื่องการแก้นะยังไงก็แก้ไม่ได้เพราะ บอกแล้วในวิปรัฐบาล มันจะมีการเรียงกฎหมายเข้าเป็นสิทธิ์ของก้าวไกลถ้าก้าวไกลเขาจะดื้อสมมติว่าเขารวมขอสอได้20คนเสนอแก้กฎหมายอาญาเข้ามา แต่วิปรัฐบาลทั้งวิปโดยผู้นำวิปเขาเลื่อนกฎหมายอื่น มากบเรื่อยๆมันก็จะไม่ถึง
ครับ
อันนี้เป็นหลักที่เขาใช้กันในหลักการบริหารงานอยู่แล้ว แต่มัน
สองก็คือประธานสภา
สองประธานสภาใช้สิทธิ์วีโต้แล้วเพราะคราวที่แล้วก็วีโต้กฎหมายเรื่องนี้มาแล้ว ผมถึงบอกว่ามันอยู่ที่ความชัดเจน และเรื่องนี้ถ้าอันนี้เป็นสาระสำคัญนะ มันจะมีการเปลี่ยนแปลงแต่ถ้าเกิดว่าใน MOU พูดหลวมๆมาหลวมๆอันนี้สงสัยโหวตครั้งที่ 3
เดี๋ยวก็เป็นข้ออ้าง
มันจะไม่จบคือถ้าเราทำแบบความจริงใจถ้าเพื่อไทยเขาจริงใจเขาป้งไปเลยแล้วก้าวไกลจบถือว่าเฮ้ย2ครั้งที่แล้วโหวตในสภาไม่ได้ละ จริงใจจะพูดกันแบบนี้มันก็เลยจบแต่มันต้องไปตอบได้ไงคนที่เคลียร์กับแฟนคลับเขาได้ดีที่สุดคือตัวเขาเอง แล้วคราวหน้ามันจะกลายเป็นการเลือกตั้งถ้าเกิดเขาอยากจะแก้112แบบยังไงต้องแก้ให้ได้เรื่องนี้เที่ยวหน้าก้าวไกลเขาหาเสียงเรื่องนี้โดยตรงเลยแล้วดูซิว่าเขาจะได้มาถล่มทลายไหมก็ต้องวัดไปเพราะมันมีเรื่องอื่นอีกตั้งหลายเรื่องที่ต้องคุยไม่ใช่เหรอ
ครับ
สังคมมันคือความหลากหลายนะผมว่า
เขาอาจจะมองว่าถ้าอย่างนั้นถอยมาเป็นฝ่ายค้านไม่ดีกว่าไหม
ก็สุดแล้วแต่ถ้าเขาเลือกจะถอนเป็นฝ่ายค้านแล้วนโยบายที่เขารับปากประชาชนไปตั้งเยอะแยะที่คนอยากเห็นนะ จะได้ทำไหมอ้าว
มันแลกกัน ไม่ได้เรื่องนี้แต่มันเสียไปทั้งเรื่อง
ภารกิจเป้าหมายมันมีภารกิจมันมีอยู่10เรื่องอ่ะ มันหายไปเรื่องนึง
ครับ
มันจะถึงขนาดจะต้องแบบทำให้ทุกอย่างมันจบเลยเหรออะไรเงี้ยคือจะบอกว่า ไม่มีใคร ที่รังเกียจความเปลี่ยนแปลงสิ่งใหม่ๆที่จะเกิดขึ้นผมคิดว่าต่างแล้วเนี่ยบ้านเมืองอยากเห็นแต่ถ้าเราอยากได้ความเปลี่ยนแปลง เราต้องไปพร้อมกับความสมานฉันท์ของบ้านเมืองด้วย อะไรที่เราหยุดได้อย่าง112ไม่แก้ไขได้ แล้วปล่อยให้เกมมันเดินขึ้นหน้าได้บ้านเมืองมันเปลี่ยนได้ควรทำนะแล้วควรจะบอกซึ่งกันและกัน มันไม่ใช่เป็นเรื่องวันนี้ผมเชื่อนะว่า พรรคฝั่งลุง จบแล้ว แล้วก็พลเอกประยุทธ์ก็ลาออกจากรวมไทยสร้างชาติแล้วนะครับ คือมันจบแล้ว แล้วเขาก็รู้ว่าเขาเดินต่อแบบนี้ไม่ได้ เพราะฉะนั้นวันนี้อยู่ในระบบการเลือกตั้งที่เต็มที่แล้วอยู่ในมือของก้าวไกล ผมอยากให้ก้าวไกลตัดสินใจให้ชัดเจนเรื่อง112ว่าไม่แก้แล้วนำพาประเทศไปให้ได้ ถ้าวันนี้เพื่อไทยเขาเป็นแกนนำให้เขาจัดตั้ง เพราะประชาชนเลือกมาแล้ว ก็อยู่ที่ตัวของเขาทั้งสิ้น